สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับช่อง เอ็มซ่า Channel Android ของเรานะครับ ช่องที่จะรวบรวมข่าวสารเกี่ยวกับมือถือในฝั่งของ Android ทุกรุ่นนะครับ มือถือรุ่นใดลดราคาหรือว่ามีโปรที่น่าสนใจที่สุดในแต่ละเดือนเราก็จะนำมาทำคลิปรีวิวให้ท่านได้ดูกันเป็นประจำแบบนี้ ท่านอยากจะซื้อมือถือรุ่นไหนแล้วอยากจะเช็คราคาก่อนซื้อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปร หรือว่าซื้อพร้อมโปรเน็ตนะครับ เราจะมีราคาใหม่ๆมาอัปเดตให้แบบนี้ทุกเดือน รวมไปถึงก็ยังมีการนำมือถือรุ่นต่างๆ มาแกะกล่องรีวิวให้ดูกันด้วยนะครับ ท่านอยากจะดูโปรของมือถือรุ่นไหนเป็นพิเศษ หรือว่าอยากจะให้ผมนำมือถือรุ่นไหนมาแกะกล่องให้ดูก็สามารถคอมเมนต์แนะนำกันเข้ามาได้นะครับสำหรับคลิปวันนี้เราจะมาดูการลดราคาของมือถือ Oppo นะครับเป็นรุ่น A74 5G ซึ่งรุ่นนี้เราก็ได้มีการอัปเดตราคาให้ทุกเดือนนะครับ เดี๋ยวในวันนี้ผมสรุปราคาล่าสุดมาให้นะครับ เป็นราคาในช่วงเดือนกุมภาพันธ์แบบนี้นะครับ ก็จะมีโปรโมชั่นลดราคาที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับ เลยอยากจะนำมาแบ่งปันให้กับท่านใดที่ชื่นชอบในแบรนด์ของ Oppo นะครับ โดยเฉพาะรุ่นนี้ Oppo A74 รองรับ 5G ด้วยนะครับ ในเรื่องของสเปค หรือว่าท่านอยากจะดูการแกะกล่องรีวิวแบบละเอียดนะครับ ก็สามารถย้อนกลับไปดูได้ในช่องของเรา ผมได้ทำพรีวิวไว้เรียบร้อยทั้งหมดแล้วนะครับสำหรับรุ่นนี้ ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าเป็นมือถืออีกรุ่นหนึ่งที่น่าซื้อนะครับสำหรับ Oppo A74 5G เอาละครับไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อนนะครับสำหรับ Oppo A74 5G อัปเดตราคาล่าสุดวันนี้วันที่ 17 กุมภาพันธ์ ปี 2022 เริ่มต้นดูกันที่ร้านจากทางด้าน Lazada กันก่อนนะครับร้านแรกที่นำมาให้ดูกันนะครับสำหรับ Oppo A74 5G RAM 6 ROM 128 GB ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้มือ 1 ประกันศูนย์ไทย 1 ปีนะครับแล้วก็มีของแถมให้ด้วยของแถมเราสามารถเลือกได้ฟรีถึง 3 ชิ้นนะครับยังไงท่านสามารถกดเข้าไปดูรายละเอียดกันก่อนได้ ในเรื่องของราคาขายอยู่ที่ 7,990 บาทนะครับมีให้เลือก 2 สี วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้ หรือว่าเราอยากจะผ่อนก็แชทเข้าไปสอบถามได้นะครับที่ลิงก์ใต้คลิป สินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน 7 วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Oppo ให้ 1 ปีนะครับนี่เป็นราคาสำหรับร้านแรก 7,990 บาทนะครับถ้าท่านสนใจก็สามารถสั่งซื้อกันได้ ดูต่อกันที่ร้านที่ 2 นะครับ Oppo A74 5G หน้าจอ 6.5 นิ้ว แรม 6 ROM 128 GB ตัวเครื่องเป็นเครื่องศูนย์ไทยนะครับรับประกันศูนย์ 1 ปี จากราคาปกติ 8,999 นะครับลดเหลือ 7,500 บาท มีให้เลือก 2 สีก็คือสีดำแล้วก็สีเงิน ร้านนี้ไม่สามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับ เปลี่ยนคืนได้ภายใน 7 วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Oppo ให้ด้วย นี่เป็นราคาสำหรับร้านที่ 2 นะครับ 7,500 บาท ท่านไหนที่สนใจอยากจะสั่งซื้อกดเข้าไปดูรายละเอียดกันก่อนได้นะครับ ที่ลิงก์ของ Lazada ส่งท้ายกันที่รุ่น 4G นะครับสำหรับ Oppo A74 RAM 6 ROM 128 GB เหมือนกัน ตัวเครื่องเป็นเครื่องศูนย์ไทยนะครับ CPU เป็น Snapdragon 62 แบต 5,000 นะครับ ชาร์จไวประมาณ 33 วัตต์ แล้วก็จัดส่งให้ฟรีสำหรับร้านนี้ ในเรื่องของราคาขายอยู่ที่ 6,380 บาทนะครับ สามารถเก็บเงินปลายทางได้ สินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน 7 วัน แล้วก็มีประกันให้ด้วยนะครับ ท่านใดที่สนใจอยากจะสั่งซื้อรุ่น 4G นะครับ 6,380 บาท สามารถกดเข้าไปสั่งซื้อกันได้ที่ลิงก์ของ Lazada เลยนะครับ นี่ก็จะเป็นราคาเครื่องเปล่าล่าสุดทั้งหมดนะครับของ Oppo A74 จาก Lazada ทั้งรุ่น 5G แล้วก็ 4G นะครับ ราคาโดยรวมทั้งหมดก็จะประมาณนี้ ซึ่งผมก็ได้เลือกเอาร้านที่มีคนซื้อเยอะ แล้วก็ราคาถูกที่สุดแล้วนะครับ ท่านไม่ต้องไปเสียเวลาในการหาร้านที่ราคาถูก เพราะว่าผมได้นำลิงก์มาให้ท่านได้สั่งซื้อกันแบบง่ายๆที่ใต้คลิปแล้วนะครับ ไปดูกันต่อที่ร้านจากทางด้าน Shopee กันบ้างนะครับ ซึ่งร้านแรกที่นำมาให้ดูกัน Oppo A74 5G นะครับ แรม 6 ROM 128 GB ตัวเครื่องเป็นเครื่องประกันศูนย์ไทย ยังไม่แกะซีลนะครับ จากราคาปกติ 8,999 ลดเหลือ 7,179 บาทเท่านั้น มีของแถมให้ด้วยนะครับ มูลค่าถึง 990 บาท ฟรีค่าจัดส่งในส่วนของสีมี 2 สีนะครับ ก็คือสีดำแล้วก็สีเงิน ท่านใดที่สนใจอยากจะสั่งซื้อจากร้านนี้นะครับ 7,179 บาท สามารถกดเข้าไปสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ของ Shopee ส่วนร้านที่ 2 นะครับ Oppo A74 ขายอยู่ที่ 7,099 บาทนะครับ ตัวเครื่องเป็นเครื่องศูนย์ไทย ถ้าเราใช้โค้ดอย่างที่ทุกท่านเห็นนะครับ ลดเหลือ 6,599 บาทเท่านั้น ในส่วนของสีมีเหลือเฉพาะสีดำนะครับ วิธีการจ่ายเงินได้ทั้งเก็บเงินปลายทางหรือว่าอยากจะผ่อนสามารถทำได้ทั้งหมดยังไงแล้วท่านกดเข้าไปดูรายละเอียดกันก่อนนะครับ ปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายสำหรับ Oppo A74 5G แล้วก็ 4G นะครับ แรม 6 ROM 128 GB ตัวเครื่องประกันศูนย์ Oppo 1 ปี ในเรื่องของราคาขายอยู่ที่ 6,210 บาท ฟรีค่าจัดส่งนะครับ วิธีการชำระเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้ หรือว่าจะโอนจ่ายผ่านธนาคาร หรือว่าจ่ายผ่าน AirPay นะครับทำได้ทั้งหมด ท่านใดที่สนใจอยากจะสั่งซื้อจากร้านนี้นะครับ 6,210 บาท สามารถกดเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่ลิงก์ของ Shopee เช่นเดียวกัน ไปส่งท้ายกันที่ร้านจากแอป JD Central กันบ้างนะครับ มีราคาที่น่าสนใจสำหรับร้านแรก Oppo A74 5G นะครับ แรม 6 ROM 128 GB ตัวเครื่องเป็นเครื่องศูนย์ไทย รับประกันศูนย์ Oppo สามารถผ่อน 0% ได้นาน 10 เดือนนะครับ ในเรื่องของราคาขายอยู่ที่ 7,590 บาท มีคูปองส่วนลดให้ด้วยนะครับ วิธีการชำระเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้ สินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน 7 วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ให้ด้วยนะครับ ส่วนร้านที่ 2 เป็นรุ่น 4G นะครับ ขายอยู่ที่ 6,880 บาท มีให้เลือก 2 สี สินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน 7 วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Oppo ให้ 1 ปีนะครับ ท่านใดที่สนใจอยากจะสั่งซื้อจากแอป JD Central นะครับ ก็กดเข้าไปที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลย นี่เป็นราคาเครื่องเปล่าล่าสุดทั้งหมดนะครับของ Oppo A74 ทั้งรุ่น 5G แล้วก็ 4G นะครับที่ผมนำราคาล่าสุดมาอัปเดตให้ท่านได้ดูกัน ท่านชอบแบบไหน สามารถเลือกซื้อได้นะครับหรือว่าอยากจะดูรายละเอียดเพิ่มเติม อยากจะดูรีวิวการสั่งซื้อก็กดเข้าไปที่ลิงก์ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นลิงก์ของ Lazada ลิงก์ Shopee รวมไปถึง JD Central นะครับบอกเลยว่าน่าซื้อทุกร้าน ส่วนการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตนะครับจากทั้ง 3 ค่ายมือถือเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นดูกันที่ค่ายแรกสำหรับค่าย dtac Oppo A74 นะครับรุ่นนี้เครื่องจะถูกล็อกหากว่าเราค้างชำระค่าบริการรายเดือนกับเขาติดต่อกันเกิน 2 รอบบิล มีให้เลือก 2 สีนะครับราคาการซื้อเครื่องพร้อมโปรซื้อได้ในราคา 1,690 บาท ซึ่งก็จะมีรายละเอียดของโปรเน็ตให้เลือกกันดังนี้ แบบแรกเป็นรายเดือนเดือนละ 899 นะครับซื้อเครื่องได้ราคา 1,690 บาท พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า 500 นะครับรวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องประมาณ 2,190 บาท ตรงกลางเป็นรายเดือนเดือนละ 699 นะครับซื้อได้ราคา 2,190 พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า 500 รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องประมาณ 2,690 บาท แล้วก็สุดท้ายเป็นรายเดือนเดือนละ 599 นะครับซื้อได้ราคา 3,690 พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า 500 นะครับรวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องประมาณ 4,190 บาท ทุกโปรมีสัญญาในการใช้งาน 12 เดือนนะครับท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อสามารถไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือว่าไปหาซื้อกันได้นะครับที่ศูนย์ dtac ทุกสาขา ส่วนค่ายที่ 2 เป็นของค่าย True Move H นะครับ Oppo A74 5G รุ่นนี้เครื่องจะถูกล็อกหากว่าเราค้างชำระค่าบริการรายเดือนกับเขานะครับสำหรับราคาการซื้อเครื่องพร้อมโปรซื้อได้ในราคาเริ่มต้น 630 บาท มีให้เลือกหลายแบบเลยนะครับสำหรับโปรเน็ตรายเดือน เรามาไล่ดูกันที่แบบแรกนะครับเป็นโปรย้ายค่ายเบอร์เดิมพร้อมเปิดเบอร์ใหม่นะครับซื้อได้ในราคา 1,099 บาท ซึ่งมี 2 แพ็กเกจให้เลือกนะครับด้านล่าง ถ้าเราเลือกแพ็กเกจ 1199 ซื้อได้ราคา 1,099 บาท พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า 749 บาทนะครับอีกโปรก็จะเป็นโปร 799 นะครับซื้อได้ราคา 3,999 จ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า 1,070 บาทนะครับดูต่อกันที่โปรย้ายค่ายออนไลน์นะครับย้ำว่าเป็นย้ายแบบออนไลน์เท่านั้น ซื้อได้ในราคาเริ่มต้น 630 บาท เป็นอินเทอร์เน็ตรายเดือนเดือนละ 699 ขึ้นไปนะครับแต่ว่าจะมีค่าเน็ตล่วงหน้าประมาณ 6,420 บาท แล้วสัญญาในการใช้งานก็จะเป็น 2 ปีหรือว่า 24 เดือนนะครับถัดมาก็จะเป็นโปร 1399 ซื้อได้ราคา 1,499 นะครับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า 3,745 บาท แล้วก็โปร 1199 ซื้อได้ราคา 1,999 บาท พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า 2,140 นะครับสัญญา 12 เดือน ลูกค้าใหม่ซื้อได้ในราคา 630 บาทเหมือนกันนะครับเป็นอินเทอร์เน็ตรายเดือนเดือนละ 699 มีค่าเน็ตล่วงหน้า 6,420 บาท สัญญา 24 เดือน ส่วนโปร 1399 ซื้อได้ราคา 1,499 นะครับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า 3,745 บาท ลูกค้าปัจจุบัน True Move H ที่ใช้งานมามากกว่า 1 ปีขึ้นไปนะครับแล้วก็ไม่มีสัญญาในการใช้งาน ซื้อได้ในราคา 499 บาท โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า โปรเปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนก็ซื้อได้ในราคา 630 บาทเหมือนกันเปิดเบอร์ใหม่นะครับจ่ายล่วงหน้าเท่ากัน ส่วนราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ 8,999 บาทนะครับท่านใดที่สนใจอยากจะสั่งซื้อ ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อ สามารถไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือว่าไปหาซื้อกันได้นะครับที่ศูนย์ True ทุกสาขา ส่งท้ายกันที่ค่ายสุดท้ายสำหรับค่าย AIS นะครับ Oppo A74 RAM 6 ROM 128 GB มีให้เลือก 2 สีนะครับราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ 7,999 บาทสำหรับโปรเน็ตรายเดือนโปร AIS Hot Deal นะครับลูกค้าปัจจุบันแบบรายเดือนหรือว่าลูกค้าที่จะไปเปิดเบอร์ใหม่นะครับซื้อได้ในราคา 2,989 บาท มีค่าเน็ตล่วงหน้าประมาณ 1,000 บาทนะครับแล้วก็โปร AIS Best Buy ลูกค้าปัจจุบันสัญญา 12 เดือน ซื้อได้ในราคา 5,489 บาท โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า แล้วก็ลูกค้าทั่วไปซื้อได้ในราคา 7,999 นะครับท่านไหนที่สนใจอยากจะซื้อ สามารถไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือว่าไปหาซื้อกันได้เลยนะครับที่ศูนย์ AIS Shop ก็จะมีอยู่ตามห้างสรรพสินค้าทั่วประเทศนะครับโอเคนะครับนี่เป็นการสรุปราคาล่าสุดทั้งหมดของ Oppo A74 ทั้งรุ่น 5G แล้วก็ 4G นะครับที่ผมได้เลือกเอาราคาล่าสุดจากร้านที่น่าซื้อนะครับมาให้ท่านได้สั่งซื้อกัน ถ้าท่านอยากจะซื้อกดสั่งซื้อได้เลยนะครับที่ลิงก์ใต้คลิปไม่ว่าจะเป็นจาก Lazada Shopee หรือว่า JD Central ส่วนถ้าอยากจะซื้อพร้อมโปรเน็ตนะครับเริ่มต้น 630 บาท ก็ไปซื้อได้ตามศูนย์มือถือ อย่างที่ผมได้สรุปมาให้ทั้งหมด ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่าน ผมก็ฝากกดติดตาม แล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ที่คลิปหน้า สวัสดีครับ